พ่อหนุ่ม ลุงขอขวดน้ำได้ไหม
เออเอาไปไปไป
ขอบคุณมากเลยนะพ่อหนุ่มขอให้เจริญเจริญนะ
ลุงคนนั้น กำลังจะทำอะไรอ่ะ ลุง หยุดนะ วางชามก๋วยเตี๋ยวลงเดี๋ยวนี้เลย
ลุงขอโทษ
ใครใช้ให้ลุงมากินก๋วยเตี๋ยวเหลือในร้านฉันเนี่ย
ลุงหิวอ่ะ ลุงขอกินก๋วยเตี๋ยวเหลือๆชามนี้ได้ไหมลุงไม่มีเงินอ่ะ
แต่ว่านี่มันก๋วยเตี๋ยวเหลือนะ
ไม่เป็นไรลุงกินได้ งั้น ลุงขอแลกก๋วยเตี๋ยวชามเนี้ย กับเศษขวดของลุงได้ไหม นะแม่หนูนะลุงขอแล้วนะ
เฮ้ยนี่ลุง ถ้าลุงไม่มีเงินเนี่ยลุงก็แค่ไปสั่งเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ เดี๋ยวลุงก็จะได้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีละ
ก๋วยเตี๋ยวไก่เหรอ
ใช่จ้ะ
แต่
เร็วลุงช้าหมดอดไม่รู้นะ
จ้ะจ้ะ ฉันขอสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่ชามหนึ่งจ้าแม่หนู
ได้เลยจ้ะลุง เดี๋ยวลุงเนี่ยนั่งตรงโน้นก่อนนะจ๊ะ
จ้ะจ้ะ
ไอ้ ลุงนั่นเขามาจากไหนอะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
แล้วร้านเราเนี่ยจะต้องทำแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ ร้านเรากำลัง
เอาหน่าพี่นุ่น อย่างน้อยก็ถือว่าเราได้ช่วยพวกเขานะ
แต่ว่า
แม่หนู ลุงขอบใจมากนะลูก ก๋วยเตี๋ยวมื้อเนี่ยอร่อยมากเลย ลุงขอให้เจริญเจริญนะ
เดี๋ยวค่ะลุง นี่ค่ะลุงเอานี่กลับไปกินนะแล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านฉันได้ทุกวันเลยไม่ต้องเกรงใจ
แม่หนูนี่จิตใจดีจริงๆเลยนะ ลุงไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยจ้ะลุงไม่ต้องไหว้พวกฉันหรอก อีกอย่างนะพวกฉันเนี่ยเต็มใจทำเพื่อช่วยคนที่ลำบาก
ลุงจ๊ะ ลุงไม่ต้องเกรงใจนะ ลุงอ่ะมาที่นี่ได้เสมอเลย พวกฉันสองคนยินดี
ลุงขอบใจแม่หนูสองคนมากเลยนะ
ไม่ต้องไหว้จ้ะ
เอองั้นลุงกลับก่อนนะ ขอให้โชคดีนะลูกนะ ขอให้เจริญเจริญนะ
จ้ะ
เตี๋ยวอร่อยนะ
ทานให้อร่อยนะจ๊ะพี่
ขอบคุณนะจ๊ะ
เอาไงดีเนี่ย เดือนนี้ไม่พอใช้แน่ๆเลย เงินด่วนทันใจเหรอ
พี่จะให้ฉันกลับไปเรียนจริงๆเหรอ
จริงสิ ไม่ต้องเป็นห่วง พี่อะส่งไอซ์เรียนไหวแน่นอน
แล้วไหนบอกว่า ตอนนี้เราไม่ค่อยจะมีเงินไง
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เดี๋ยวพี่จัดการได้
แน่นะพี่ พี่ต้องสัญญานะ ว่าอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน ถ้าไม่ไหวก็แค่บอก เรียนหนังสืออ่ะมันเรียนเมื่อไหร่ก็ได้
พี่สัญญา ฮัลโหลจ้าเสีย
ฉันขอก๋วยเตี๋ยวไก่ชามนึงค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่นี่ ฟรีใช่ไหมคะ
เออ ใช่จ้ะ แต่ว่าฟรีเฉพาะ
ได้เลยจ้ะพี่ เมนูเนี้ยใครสั่งก็ได้กินฟรีทุกคน
นี่ไอ้ ไม่เห็นเหมือนพี่หรือไง แต่งตัวก็ดูดี ดูมีเงินขนาดนั้น ทำไมถึงมาขอกินฟรีอะ
เอาน่ะพี่นุ่น ไม่ว่าเขาจะเป็นใครหรือจะแต่งตัวแบบไหน แต่เราก็ตั้งใจให้ทุกคนกินฟรีอยู่แล้วนี่ เขาอาจจะลำบากอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้
แต่เขาเหมือนไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะไอ้
คนสมัยเนี้ยดูแค่ภายนอกไม่ได้หรอกนะพี่
เจ๊ นี่เจ๊ มาเก็บหนี้เนี่ยอยู่ไหน นี่เจ๊ เท่าแก่ให้ฉันมาถามว่า เมื่อไหร่เจ๊จะคืนเงินที่ติดเท่าแก่ไว้
เงินเงินอะไรอ่ะ
ก็เงินที่พี่แกยืมเท่าแก่ฉันไปไง แกเลื่อนมาสองงวดแล้วนะ
อะไรนะ
เออฉันขอผัดไปก่อนได้ไหมจ๊ะสักสองงวดนะคือช่วงเนี้ยฉันหมุนเงินไม่ทันจริงๆอะจ๊ะนะนะจ๊ะนะ
นี่เจ๊ ผมมาทีไรเนี่ยเจ๊ก็ไม่มีทุกทีอ่ะ ผมขี้เกียจมาทวงเจ๊แล้วนะ ผมว่าเจ๊น่าจะรีบเคลียร์ดีกว่านะ ก่อนที่ผมจะหงุดหงิดไปมากกว่านี้ บอสจัดการดิ
เงินอยู่ไหนวะ ส่งมาให้หมด
เฮ้ยเฮ้ย ฉันขอร้องเลยนะจ๊ะอย่าเอาเงินฉันไปเลยนะ ฉันหมุนเงินไม่ทันจริงๆถ้าเกิดว่าพวกนายเอาเงินฉันไปอ่ะ ฉันจะเอาเงินจากไหนมาต่อทุนขายของล่ะจ๊ะนะ
นี่มันก็เรื่องของแก
เดี๋ยวก่อนค่ะ พวกคุณจะมาทำร้ายพวกเขาแบบนี้ไม่ได้นะคะ
แล้วนี่แกเป็นใครเนี่ยมายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
ทำไมจะยุ่งไม่ได้ล่ะคะ ก็พวกเขาสองคนเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณของฉัน เอาเงินนี่ไป ฉันว่ามันน่าจะพอสำหรับหนี้ที่พวกเขาสองคนติดไว้นะคะ ส่วนเนี่ยถือว่าเป็นคำขอไม่ให้พวกคุณมายุ่งกับพวกเขาอีก ถ้าฉันเห็นพวกคุณอีกอ่ะ ฉันไม่เอาพวกคุณไว้แน่
ไปมด กลับ
พวกคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
พวกเราไม่เป็นไรค่ะ นี่พี่นุ่นมันหมายความว่ายังไงอ่ะพี่ไปเอาเงินนอกระบบแบบนั้นมาทำไม
ไอ้ พี่ขอโทษจริงๆ พี่ไม่อยากให้ไอ้อะต้องออกจากมหาลัย พี่อยากให้ไอ้ได้เรียนหนังสือ แต่พี่ไม่คิดว่าพี่จะหมุนเงินไม่ทันแบบนี้อะ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนอ่ะ
พวกคุณคะ อย่าทะเลาะกันเลยนะคะ ฉันว่าพี่ของเธอก็อยากให้เธอได้มีอนาคตที่ดีนั่นแหละ
ยังไงก็ขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาช่วยพวกฉันสองคน แต่ว่าทำไมคุณถึงมาช่วยพวกฉันล่ะคะ แต่เงินนั่นอ่ะ ฉันจะรีบหามาคืนคุณให้เร็วที่สุดเลยนะคะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ไม่ต้องคืนเลยค่ะ
โอ๊ย ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ
ใช่ค่ะพี่จะให้เงินเราฟรีๆได้ยังไง
พวกคุณสองคนจำคุณลุงที่มาเก็บขวดที่ร้านของคุณเมื่อปีที่แล้วได้ไหมคะ
พ่อหนุ่ม ลุงขอขวดน้ำได้ไหม
เออเอาไปไปไป
ขอบคุณมากเลยนะพ่อหนุ่มขอให้เจริญเจริญนะ
อ๋อ จำได้ค่ะ แต่หลังจากวันนั้น ลุงเขาก็ไม่มาอีกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนเนี่ยก็พยายามมองหาลุงตลอด เป็นห่วงว่าลุงเขาจะเป็นยังไงบ้างอะค่ะ
ลุงคนนั้นน่ะ เป็นคุณลุงของฉันเองค่ะ ลุงของฉันน่ะต้องการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ต้องการใครในช่วงสุดท้ายของชีวิต ตอนนั้นน่ะฉันอยู่ที่ต่างประเทศ พอจะกลับมาที่เนี่ย ก็ไม่ทันแล้วล่ะค่ะ ลุงของฉัน ท่านไปสบายแล้วค่ะ
ฉันเสียใจด้วยนะคะ
ก่อนที่ลุงของฉันจะสิ้นใจ ลุงของฉันฝากมาบอกว่า อยากให้มาตอบแทนบุญคุณนะคะ ลุงของฉันบอกว่าก๋วยเตี๋ยวของพวกคุณเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ชามเล็กๆแต่ว่ามันก็ทำให้ลุงของฉันเนี่ย อบอุ่นใจทุกครั้งที่ได้ทานเลยค่ะ ส่วนเงินเนี่ยพวกคุณรับไว้เถอะนะคะ มันเป็นเงินที่ลุงของฉันเนี่ยต้องการตอบแทนความดีของพวกคุณ แล้วก็ขอให้พวกฉันเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งในการเป็นผู้ให้แก่ผู้คนยากไร้แล้วก็คนที่เขาลำบากได้มาพึ่งพาร้านของพวกคุณนะคะ ส่วนเงินก้อนเนี้ย ถือว่าเป็นน้ำใจจากฉัน ฉันเนี่ยนับถือน้ำใจของพวกคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้คนอื่น โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไร
พวกฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ มันมากเกินไปอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ถ้าพวกคุณอยากจะตอบแทนเนี่ย ฉันขอเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ร้านของคุณสักหนึ่งชาม อ๋อขอเป็นเมนูที่ติดไว้ที่หน้าร้านเลยนะคะ
ได้สิคะ งั้นเดี๋ยวคุณนั่งรอก่อนนะคะ ฉันเนี่ยจะทำให้สุดฝีมือเลยค่ะ